คนไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครหาไม่ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดถมไป คอดโกงแล้วใครอีรับไว้ให้รวมกันงานคอดโกงแล้วใครอีรับไว้ให้รวมงานเอ่ย
พวกเรามาซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี